ต้นสังกัดแทน ธนัชชาเผยสภาพจิตใจดาราสาวหลังถูกโยงข่าวดังจนทัวร์ลง จากกรณีเพจดังออกมาใบ้ข่าววงในว่าสามีนางเอกดังมีบ้านเล็ก พูดชื่อออกมามีสะเทือน พร้อมกับคำใบ้เอียงซ้าย ต่อมาเพจดังได้หลุดคำใบ้เพิ่มขึ้นมาเป็น แฮชแท็กหนาวแสงนีออน งานนี้หวยเลยไปออกที่คู่ของนางเอกซุปตาชมพู่ อารยา และน็อต วิศรุต ที่ตอนนี้ทางชมพู่ได้ไปดูแฟชั่นโชว์อยู่ต่างประเทศณขณะนี้ ล่าสุดในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะใน TikTok ยังมีการโยงเรื่องนี้กับนางเอกสาวแทน ธนัชชา โดยไปแห่ส่องอินสตาแกรมของนางเอกสาว ทำเอาสงสัยเพราะพบว่าน็อต วิศรุต สามีของนางเอกซุปตาชมพู่ อารยา ไปกดไลค์รูปของสาวแทน ล่าสุดทางด้านต้นสังกัดของแทน ธนัชชา ได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยต้นสังกัดได้ให้ข้อมูลว่าทราบเรื่องแล้ว ขอปรึกษาหารือกันก่อน ส่วนคลิปของสาวรายหนึ่งที่ออกมาปกป้อง จนถูกแชร์ทั่วโลกโซเชียล TikTok เป็นพี่ที่รู้จักและทำงานที่เดียวกัน ข้อมูลและข้อเท็จจริงตามนั้นทั้งหมดที่บอกว่ารู้จักกับน็อตมานานแล้ว ในฐานะลูกจ้างที่ฟิตเนสเท่านั้น ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวตามที่เป็นข่าว ด้านแทนเองค่อนข้างเครียด เพราะข่าวค่อนข้างรุนแรง ส่วนจะจ่อฟ้องหรือดำเนินคดีกับเพจหรือชาวเน็ตที่กล่าวหาเสียหายหรือไม่ ยังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้ แต่อยากให้ช่วยกันระวังการแสดงความคิดเห็นนิดนึง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ